นอนอยู่ไม่ลั่น เขาลั่นมานอนทำไม
ฝนมันสาดเข้าตรงนี้
ก็หาว่าพวกเราไม่มีงานทำนะ
อันนี้ดีมันมันมี
ไปแจ้ง
ตอนนี้สบายเลยใช่นิกไหม
เอง
ไม่ใช่
ก็แทบจะรับได้ คุยว่าได้เป็นบ้าปานนั่นนะครับ เอาสมองส่วนไหนคิดนะฮะ
เกือบรับ
เสือไปไร
ว่าที่ต้อนรับ
คนอื่นรับได้ด้วยแต่ลุงห้ามรับ
สามเมตรเลย
เอ้า
เอาไว้นี้
ฝนลิ้นนี่บรรยากาศโคตรได้เลยเดี๋ยวเราก็น้ำทางเลย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พูดอะไรให้มีหลักการด้วย ใครนะครับนะ ไปแจ้งให้มาตรวจสอบของตัวเองนะครับ มีแต่คนบ้าเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ กระทำก็รับหน่อย ครับ
แก้ไขตรงนี้
เอ้าหมาไอ
เก่งนะป้าดาเนี่ย มันนะข้างมันเก่งจังเลยจะทำเหรียญทองให้
ขอบคุณค่ะพี่ติ๋ว <laughs> อยากได้
จะทำเหรียญความขยันอดทนมานะบักบั่น
ค่ะ
เดี๋ยวทำเหรียญให้พิเศษ
ขอบคุณค่ะ
เวลาเนี่ย เข้าเชื่อมอยู่เนาะเชื่อม
ฝน
ให้เรียบมานะไม่ได้เลยต้องปิด วันนี้ฝนตกเขาก็เลื่อนปิด
มัวแล้วบอก
เอ้ยมันก็สิตกมาพี่วันนี้
วางแผนดีๆเด้อ
แผ่นเรียบ เวลาเปิดประตูเขาก็
ใช่ดอกมีแต่จางสาง
ไปนะ
มีช่างส่วนตัวเนาะ
มีจางในโต
ปิดเชิงฝนลงมาแล้วก็แล้วปิดรอดมาแล้วก็แล้ว
วันแลนมาแล้ว
มือนิ่งนะป้าดามือนิ่งนะนิ่งนะนิ่งนะพี่จะจะพี่ ดูมือพี่สั่นสั่นสั่นมือป้าดานิ่งติ๊ด
ก็สั่นเหมือนกันค่ะ
ก็ดีนะ ตกแล้วเขาคงจักมอง แก้ไข
ส่วนไหนที่ต้องปรับปรุงส่วนไหนที่จะต้องแก้ไขนะคะเนาะ
ทำยังไงคนก็เข้าเนาะ แต่ฝนตกแล้วเย็นสบายเนาะพี่ติ๋ว
เตาแก๊สเปียกมันยอดลงน้ำฝนอยู่
ตอนเย็นจะมีอุ่นแน่นอน
ต้องตัดผมม้าให้ป้าดาหน่อย
บาทเลยเนาะ
บอกค่ะ
มันเข้าตา
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปเอากรรไกรก่อน
ตา
อ่ะหมอ
นี่อ่ะ
ตกแล้วอ่ะตกแล้วอ่ะ
ฝนตกแล้วนะพี่ติ๋วเข้ามา
แป๊บแป๊บแป๊บพอแล้วค่ะ
ตา
โอเค
เรือ